สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุโขสุคนบ่ว่าสิเป็น FC ทางบ้านไทยบ้านฟังลาวบ้านต่างประเทศก็ดีมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องรออยู่ตลาดวันที่11เด้อจ้าอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นเฮานี่ล่ะมื้อนี้เป็นเสาร์วันอาทิตย์ ของเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2567คนนี่ออกมาหลายแล้วจ้าเริ่มสนั่นหวั่นไหวแล้ว เว้าแล้วเฮาก็ไปรอนำกันจ้าบ่ต้องช้าบ่ต้องเสียเวลาจ้าย่างไปพร้อมกันเลย มื้อใดบ่ได้มารอก็บ่เป็นตาอยู่เด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้สาวสอนพาเลาะพารออยู่ตลาดของป๋าฉลองชัยคือเก่าเด้อจ้าทีมงานของป๋าหลองคือเก่า เพิ่นสิจัดอยู่ อำเภอมันจาเฮานี่ล่ะจ้าจังหวัดขอนแก่น เป็นทีมงานของเพิ่นคือเก่าจ้าพ่อค้าแม่ค้าก็เป็นไอ้ผู้เก่าจ้าพี่น้อง ผู้เก่ามาค้ามาขายตั้งอยู่ของไผของมัน มื้อนี้ไปแต่สะออนน้ำเข้าเจ้าเนาะ เบิ่งแน่จ้าอุ้ย คนแม่ให้พ่อค้าแม่ค้าขายดีสุเจ้าเลย ทางพุ่นก็ย่างน้ำกับบ่ท่าน ทางนี้เพิ่นสิย่างปลาหมึกจ้า ปลาหมึก ไม่ละ10 บาทเท่านั้นจ้าพี่น้อง ย่างน้ำบ่ท่านเลย มื้อนี้สาวสอนพารอสิพาพี่น้องรอไปเบิ่งแต่ละซอยแต่ละซอยก่อนนะจ้าว่าเพิ่นสิได้หยังมาขายเนี่ย อุ้ยร้านนี้แหม่ หมากส้มเกี้ยงตามท้องฤดูกาลบัดนี้จ้า เบิ่งควันหุ่มดูบัดนี้ อุ้ยควันแม่จ้าจะสวรรค์นะข้าเจ้าเนาะ หุ่มโพดหุ่มโพ ทางนี้แม่ละสิขายเห็ดนะจ้า เห็ดกระด้างอ่อนๆมาใหม่ๆเลย เห็ดนางฟ้าก็มี
จ้า
เห็ดโคดก็มี
ผักหวาน
เห็ด
จ้าผักหวาน
อันนี้เห็ดเฟี้ยง อันนี้ผักหวานเนี่ยนะแม่เนาะ
จ้าผักหวาน
ผักหวานหยังนี่แม่
ผักหวานผักโขกนี่ล่ะ
ผักหวานป้าแมนพอมื้อนี้ขายหมดจักโลแล้ว
จ้าผักหวาน มัน4-5 โล
โอ้หมด4-5 โลแล้วเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ขายดีๆนะจ้าเด้อ
จ้า
ไปจ้าย่างต่อเลย อุ้ย จะอ่อนจะอ่อนควนกับควนโพดควนพ่อ คือเคลื่อนคือคัก มาขนาดเลย
แม่ค้าจับดากเพิ่น แม่ค้าหลายอยู่แหวงไงอยู่กะ
แม่ค้าคือลูกค้าเฮียมื้อนี้ลูกค้าคือหลายแท้จ้ามื้อนี้
อะไรลูกค้านี่
ไล่หนีไปไสลูกค้าหลายปานนี้แม่จ้า
ไล่ไปให้ซื้อแหวงไง
โอ้ย <laughs> โอ้ยจัดอยู่ไอ้แว่งจัดอยู่ตลาดมันจ้าเสียไรลูกค้าไปซื้ออยู่แว่งไงเพิ่นจัดสองหม่องนะจ้าพี่น้องเจ้าของตลาดจ้าเพิ่นจัดสองหม่องอยู่แว่งไงกับอำเภอมันจาเด้อจ้า หูยพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวสิบรรยาย สะออนคักสะออนเนี่ยมื้อนี้ คาดว่าพ่อค้าแม่ค้านั่น ขายแนวอยากแนวกินนั่น 4-5 โมงก็หมดแล้วจ้าถ้าคนหลายปานนี้ แดดก็ออกแอมแซมแล้ว แดดก็แดดโพดแดดโพดจ้าพี่น้องทั้งแดดทั้งลมหนาวลงมาพร้อมกันแต่ว่ามื้อนี้นะ ลมนั่นบ่เท่าใดดอกจ้าแต่ว่าแดดนั่นแดดเริ่มแห้งแอมแจมแล้ว ทางนี้ก็สิเป็นแหนม โอ้ยไก่เหมือนแล้วจ้าพี่น้อง แหนมคุกปอเปียก็มี
ขายดีแถมไม่
ขายดีบ่เอ้ยมื้อนี้
ขายดีจ้าแถมมาทันจ้า
ฟังเสียงเบาเลยจ้าพี่น้องขายดีจ้าขายดีสุเจ้าแม่นหยังน้อเพิ่นหุ่มหยังน้อจ้าบาทที่นี่ ทางพุ่นก็สิเป็นทางเขาอีกทางหนึ่งได้อจ้าพี่น้องคนกำลังลังเขามาจ้าพุ่น เพิ่นหุ่มหยังโอ้สตรอเบอรี่จ้าสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ค่ะ
ผลไม้ตามฤดูกาลนี้แล้วนะจ้าพี่น้องสตรอเบอรี่กล่องจ้าบาทนี่จ้าไหมคะ
50 บาทค่ะ
กล่องละ50 บาทสตรอเบอรี่เฮามาแต่ไสนี่
มีชั้นใหญ่ด้วยค่ะสตรอเบอรี่เชียงใหม่นะคะ
สตรอเบอรี่เชียงใหม่เป็นฟาร์มของเจ้าของเองเป็นสวนเจ้าของเองแม่นบ่
อันนี้รับส่งค่ะดีลกับหน้าสวนเองเลยค่ะ
อ๋อเพิ่นไอ้รับมาจากหน้าสวนเลยเด้อจ้าพี่น้องสตรอเบอรี่นี่แถมฮอดอีหยังก็เฮือนี่
พริกเกลือค่ะนี่เป็นพริกบ๊วย
แถมฮอดพริกเกลือพร้อมจ้าพริกบ๊วยเพิ่นเอิ้นพริกบ๊วย พูนหันเข้าไปสวนทางในนั่นเป็นพวกไอ้เสื้อผ้าหน้าแพรได้อจ้าพี่น้องเป็นพวกเสื้อผ้าหน้าแพรคนก็หลายคือกันแน่นหนาตึ๊บเลยซอยนั่นก็ได้
ปวดเมื่อยก็จะ
อันนี้ก็สิเป็นพวกไอ้ปลาหมึก
เชิญเลย
ขาละร้อยคือเก่า
บางคนปวดจนเดินไม่ไหว
ดักแด้
ขาไม่มีแรงเวลา
ปลาทู
ทำท่าจะล้มต้องระวังนะคะ
ปลาทูสดมื้อนี้หมดจะกล้องแล้วไหมคะปลาทูน่ะ
กับผู้ใหญ่เดินล้มไม่เหมือน
หมดจะกล้องแล้ว
เด็กเดินล้มเจ็บ
หมดหลายกล้องแล้วจ้าพี่น้อง
ผู้ใหญ่เดิน
เพิ่นย่าขายของไปย่างต่อเข้าไปเบิ่งข้างในพุ่น
อัมพาต
คนอัตราหน้าลาดเข้าไปเลยสิพารอเข้าไปจ้าเบิ่งน้ำกันไปเนาะ เบิ่งให้มันเต็มไปเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้ให้อิ่มๆไปพร้อมกันเลยกับสาวสอนพาเลาะ นี่ เข้ามาอีกแล้วนะจ้าพี่น้องยับเข้ามาอีกซอยหนึ่งแล้ว พอค่ะอ้าวไอ้จะมาจะแส <laughs> คือหัวตาเห็น FC ถามหาเจ้าเด้จะมาจะแส
ไปพาเมียไปเที่ยวตุ๊จีนก็ว่า
ว่าอุ้ยพ่อมาเห็นเจ้ามาขายของแล้วมื้อนี้เจ้าหมานไป
กับพ่อค้าครับเขาครับผม
เจ้าซื้อว่าอ้ายหยังก่อ FC ข่อยถาม
เสียงฮะ
ซื้อว่าหยังเหรอ
จอยครับจอยจอย
ไอ้จอยจ้าพี่น้องแล้วซื้อไอ้จอยมื้อนี้มาพ่อเราดีใจแห้งหลาย <laughs> มื้อนี้ได้จักบาทแล้วมื้อนี้เว้าส่วนพี่น้องฟังดู
เตะกางเกงหาตัวครับพ่อค้าเขาครับ
เป็นจังไดบ่เห็นกันโดนอยู่ดีสบายอยู่บ่ไอ้
ผมแต่งงานใหม่เลยพาเมียไปเที่ยวก็มาแต่งงานใหม่พาเมียไปเที่ยว
ฮะ
<laughs> ไปเที่ยวตุ๊จีนไปเที่ยวฟังเล่าครับ
แต่งงานอีกแล้วบ่
ฮะ
แต่งงานอีกแล้วบ่
รอบสอง
รอบสองได้จักคนแล้วบัดนี้
สองคน
ได้สองคน พี่น้องเด้งอีกแล้วจ้ามาอีกสองคนรอบแรกมีสามคือมีสองเกาะ
สาม
สามรอบนี้ไปสองได้หาคนแล้วจ้าพี่น้อง
บานนี้เศร้าเอาเสียวผู้ใส่หรอบานนี้
ฮะ
เสียวผู้ใส่บานมีเศร้าเลย
เอ้า เจ้าเสียหอดผู้ชายเตี่ย
เบียร์มีแล้วเอาผู้ใส่หรอแค่ไปอีกเนี่ยเดี๋ยวไปใส่บานนี้
โอ้หันเจ้าไปอีกเจ้าเสียผู้ชาย
แมน
มาสร้างมาเถี่ย
มัน จะเบียร์มีแล้ว
เบียร์ผู้หญิงแล้ว
ครับแมน
ไม่ผู้หญิงมันพอดีกับผู้ชายเตี่ยคือจังไหนมันจมมันด่าดูเตี่ย
มันเอาใจยากพวด
โอ้เอาใจยาก
ผู้ใส่มันเข้าใจกันนะไปกันได้
จ้าให้เจ้าขายของดีๆได้มื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะจ้าเด้อ
ครับครับ ครับ
ไปพี่น้องอู้ดีใจแห้งหลายพอเล่าโดนๆเจ้าพ่อแล้วเถื่อจ้า จะเล่าไปขายทางไหนเนี่ยพ่อข้าแล้วหัวตะลงมา พ่อข้าไอ้จ้อยนี่ล่ะซื้อเพิ่นซื้อไอ้จ้อยนะจ้าพี่น้อง ร้านนี้ก็สิเป็นร้านทุกอย่าง5 บาทได้สาวสอนผ้ารอผ้าเขามาช่วยทุกอย่าง5 บาทจ้า ปะปนกันไป คนกำลังซื้อจ้าทุกอย่าง5 บาท
ผมยอมผมไหนติดพ่อ
อุ้ยซอยนี่กับบ่อยน้อยนะซอยอื่นคือกันจ้าพี่น้องพุ่น
อยากกินด้วยก็มาด้วย
คนกำลังลังลงมาแล้ว
ครับพี่น้องครับ
ซอยนี้สิเป็นซอยรองเท้าซอยขนมปัง
เป็นผลไม้อบ
พวกเสื้อผ้าหนาแพร่พวกของสวยของงามพวกแหวนพวกทอง
ด้วยก็รวมได้เด้อครับรวมมาเลยครับเอาจากเม็ดก็ได้
หันอวยมาทางหลังพุ่น
เอาด้วยรวมกับ
ถ้าลงไปทางพุ่นก็มีซอยอีกได้จ้าพี่น้อง
ครับได้ครับ
แต่ว่าซอยนั้นตรงลงไปนั่นพระเจ้าสิขายเสื้อผ้า ตลาดนี้เป็นตลาดมันจาเฮานี่
ขายกันแบบ
เป็นวงกลมบ่เชิงวงกลมนะจ้าพี่น้องเพิ่นสิแยกออกมามีซอยเดียวที่สาวสอนผ้ารอผ้ารอเข้ามานั่นจ้ามีซอยเดียว
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่กินไหม
นอกนั้นสิเป็นวงกลมคนส่วนมากเขาสิย่างวงกลมจ้าพี่น้อง
ตลาดนัดเรา
พุ่น
อย่าลืมแวะเด้อครับมาแวะขนม
พระเจ้ากำลังมาผู้ซื้อก็ซื้
อร่อยนี่ครับ จากมะม่วงหมูเด้อครับรวมได้เนี่ยแซ่บเค็มนิด
อย่างขึ้นมาจ้าพี่น้อง
มือเชื่อมกับเปรี้ยวนิด
ร้านนี้เพิ่นก็สิขายสร้อยขายแหวน
กินได้ทุกอย่างผู้ชายเชื่อมาเลยจ้าเตรียมตำ
ทางร้านพุ่นเพิ่นก็สิขาย โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ ร้านนี้เพิ่นก็สิขายมีดจ้า มีดเฮ็ดอยากเฮ็ดกินมีดทำครัวเฮานี่ล่ะ อันนี้แผนกอยู่ หมดมื้อ อยู่ขายของขายน้ำจ้า เดี๋ยวสิพาปลาน้ำปลาเราไป แล้วสิอยู่ไปใส่แน่นี่ อันนี้คืออยู่ไปส่งลูกค้านะจ้าพี่น้องค่ะลูกค้าผู้ใดอยากได้ก็คือก็เจ้าสิให้เราจอดนะจ้านี่ เราขายน้ำ อยู่ว่าสัน ย่างไปแล้วจ้าพี่น้องพูดสิออกไปอีกพุ่นไปออกไปอีกซอยหนึ่ง สิหอดบ่บุคนหลายมันหมุนยากจ้าหันคนหลายมันอยากเป็นหมุนอย่างยากเลยได้จ้าพี่น้อง ทางนี้ก็สิบักท่าน
โล35จ้า
อันนี้บักท่านไอ้นมสดจัมโบ้นะจ้ารุ่นใหญ่อันนี้โลละ50 บาท อันนี้หน่วยใหญ่แห้ง ห้างผู้ใน35 บาท3 โล 100จ้า ทางนี้ก็สิเป็นพวกไอ้ผู้ใดมากินพวกกล้วยทอดมันทอดนะจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นกล้วยทอดโอ้นี่เป็นมันทอดจ้าเว้าผิดขอโทษหลายๆอันนี้เป็นขนมไข่หง อันนั้นเป็นข้าวเมาทอด
ค่ะโล35อันนี้
ไข่เต่าทอดก็มี จ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะเด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะคลิปนี้ก็ จบไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณได้หลายจ้าที่เข้ามารับชมให้สาวสอนพาเลาะ